สวัสดีครับพบกับคริสในช่วงส่มภัคเสี่ยนเรียนอีสานอีกครั้งนะครับผม วันนี้ผมอยากจะแนะนำคำว่าซอยซอยไม่ใช่ซอยผมนะครับมันคือคำว่าช่วยนั่นเองภาษาอีสานจะใช้คำว่าซอยซอยข่อยแน่ผู้ใดก็ได้ซอยข่อยแน่ก็จะเป็นช่วยผมหน่อยใครก็ได้ช่วยผมหน่อยถ้าภาษาอังกฤษเราก็จะบอกว่า somebody please help me เรามายกตัวอย่างกันสักหนึ่งประโยคแล้วกันนะครับใครก็ได้มาช่วยลุงคนนี้หน่อยภาษาอีสานจะพูดว่าใครก็ได้มาซอยพญายอันนี้เนี่ยภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า Can somebody please help this man เรามาทวนคำที่เราได้เรียนไปในวันนี้นะครับซอย
ซอย ซอย
ซอย
ซอยข่อยแน่สำหรับวันนี้ก็คงจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมยังไงคลิปหน้าเราจะมาสอนคำว่าอะไรรอติดตามชมได้ครับผมสวัสดีครับ
เอามือออกเถอะแม่ เพราะผมพูดว่าเป็น เอามือออกเถอะแม่ สำเนียงไม่ได้ตรง เอามือออกเถอะแม่ เอามือออกเถอะแม่